Super Model Networks เว็บไซต์ส่งงานตลอดชีพ ถ่ายรูปตลอดชีพ เรียนการแสดงทั้งปี มีระบบนักธุรกิจแมวมองรองรับ สมัครเพียง ห้าพัน บาทตลอดชีพ สมัครที่ Super Model Networks ศูนย์ สอง เก้า สี่ ห้า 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 ศูนย์ ศูนย์
เฮ้ยบี ไปร้องเกะกันป่ะ
เฮ้ยเพชรอยากไปเมเจอร์ได้ปะ
ก็ใช่ไงบีไปร้องเพลงเมเจอร์ที่แฟชั่นกัน
แต่ว่าปัญหาที่เงินนะดิ
เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเรามีอีกคนหนึ่งช่วยเราออก เบิร์ดไงเบิร์ดอ่ะ
เออเบิ ร์ด
ใช่ป่ะ
เฮ้ยไอเพชรแล้วบีเออ
เฮ้ยเบิร์ด เฮ้ยตายยากแล้วตัวเธอโอ้ย
โอ้โห
พี่
แบบ
แรงเกินไปไหม
ก็แรงไป ตายยาก
เฮ้ยไปเปล่าร้องเพลงคาราโอเกะ
เออไปที่ไหนเนี่ยว่าแต่เบิร์ดก็อยากร้องเพลงเหมือนกันรู้สึกว่าไม่ได้ปล่อยพลังเสียงออกมา
ไปร้องเกะที่เมเจอร์แฟชั่นเนี่ยจ้ะเธอ
เต็ม
ไปเปล่า
เออเออไปดิไปดิโอ้แต่ ขัดสน
เงิน
เรื่องหนึ่ง
ซับจาง
โอ้ยออกคนละห้าสิบเองมันชั่วโมงละร้อยห้าสิบเอ้ยเออออกคนละออกคนละห้าสิบเอง
อ๋อชั่วโมงแล้ว มันก็น่าไปนะเออใช่มันก็น่าไป
ใช่
แต่มันน่าจะมีคนหารสักคนหนึ่งอะ
แต่ว่า เออถูกต้องถูกต้องมันถึงจะแบบมันถึงจะลงตัวไง
และอย่างมันไปสากลมันก็ไม่มันด้วย
เออใช่เฮ้ยแต่เพชรจะไปแฟชั่นเหรอ
อืม
หน้าแฟชั่นเบิร์ดขอคิดดูก่อนนะแบบ มันหารถกลับบ้านยากมากเลย
เฮ้ยไม่เป็นไรเฮ้ย
รถติดด้วยนะ
เออรถติดด้วยอ่ะเซ็งมากเลยรถติด
พึ่ง อ๋อ หยุดเดี๋ยวให้แม่เราไปส่งนะ นะ
เออไป ไปให้แม่ให้แม่แกไปส่งนะ
เออ
เฮ้ยแต่ว่า
ต้องมีคนหารอยู่ดีอะแหละ
เออมันมันก็ต้องมีคนนึงอ่ะเพราะเราไปสามคนมันก็ไม่สนุกอยู่แล้วอ่ะ
เขารู้แล้วเขาจะชวนใคร
ใครอ่ะ
พี่หมวยเหรอ
ให้ทายให้ทายไม่ใช่
พี่หมวย
ให้ทาย
พี่โค้งไม่รู้
ไม่ใช่
ใครอะไม่รู้มันก็มีแค่เนี้ย
ใคร
เอ็มไง เอ็มอ่ะ
เออเอมชวนมันไปดิชวน
เอ็ม
เอ
มันไปดิ
เนี่ยนะ
อ
ข้อหนึ่งนะเอ็มไม่ช่วยจ่ายเงินข้อสอง เอ็มมาถึงก็ร้องเพลงสามเพลงรวดเลยอะ
เออเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวบอกให้เอ็มช่วยออกก็ได้
ไม่มีทางอ่ะไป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 ทีไปทีไรเอ็มก็เป็นอย่างเงี้ยทุกทีเลยอ่ะ
เอ็มจะออกเหรอ
เฮ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราพูดกับเอ็มให้ว่าเออเอ็มช่วยออกหน่อยก็ดีนะ
อีกอย่างชอบทำตัวเด่นด้วย
เออชอบทำดูได้เฮ้ยพูดถึงเรื่องนี้เบิร์ดมีอะไรจะบอกคือวันนั้น มาเถียงกันมาเถียงกันเรื่องที่จะเข้ามาเรียน Super Model อีกอะมาด่าเอ็มเขาเอ็มเขามาด่าเบิร์ดพี่แจ๊คแล้วก็พี่ขวัญอะเออเขามาด่าแบบ ไม่ได้เป็นหรอกเรียนเรียนเรียนไปก็เท่านั้นโดนเบิร์ดกับพี่ขวัญอะโดนพี่แจ็คเป่าหูเป่าหูตรงไหนเราก็ต้องไต่ไปทีละขั้นใช่ป่ะกว่าจะได้เป็นเออเขาดูถูก
ใช่แต่ทีละขั้น
ไม่ได้เป็นหรอกนักแสดงดาราเรียนไปก็เท่านั้นเสียเวลาแถมยังเสียตังค์เราก็เรียนไปดิเราต้องแบบเออเราต้องก้าวขึ้นไปทีละขั้นพัฒนาขึ้นไปเออ
เออแบบเราเออ
แต่เอ็มเขามาถูกดูดูถูกอย่างเงี้ยแบบ ยังไงมันไม่ใช่มันไม่ใช่เพื่อนอะ
แกก็อุตส่าห์หวังดีอะเนาะ
เฮ้ยแต่ว่าเอ็มมันอาจจะมีความอดทนน้อยมันอาจจะแบบทนทนไม่ไหวเอ็มมันแบบ
เออ
คืออันเนี้ยมันต้องใช้ความอดทนแบบสูงคือกว่าจะได้เป็นกว่าจะได้ฝึกกว่าจะได้ไป cast งานแต่เอ็มมันอาจจะไม่ค่อยมีความอดทนไม่เป็นไรหรอก
แต่เราว่านะเว้ยไปทีละขั้นไปทีละขั้นมันจะดีกว่าอีก
เออใช่ไม่ใช่มาถึงแล้วรวดเดียวเลยอะแบบ
แต่ว่าไม่เป็นไรหรอก
มันกระโดดไป
เหมือนเราไม่มีความรู้อ่ะไม่มีความรู้
มันก็จะไม่ดีใช่ไหม
เออใช่เวลาเวลาเขาให้สมมติแบบไป cast งานอะไรประมาณเนี้ยไปไป cast งานเป็นคนบ้าเอ็มแสดงเป็นคนบ้าไม่เป็นเอ็มไม่มีพื้นฐานเอ็มไอแล้วเขาจะรับเอ็มทำงานได้ไงถูกปะ
ใช่
พอเหอะพอเหอะเขาว่าชวนเอ็มไปดีกว่านะเพราะว่ายังไงเอ็มก็เป็นเพื่อนเรานะเว้ย
ก็สนุกสนานดีอะเนาะ
เออ
เออ
เชิญเชิญเชิญไปเถอะไม่เป็นไรหรอก
ยังไงเอ็มก็เป็นเพื่อนเรานะ
Super Model Networks เว็บไซต์ส่งงานตลอดชีพ ถ่ายรูปตลอดชีพ เรียนการแสดงทั้งปี มีระบบนักธุรกิจแมวมองรองรับ สมัครเพียง ห้าพัน บาทตลอดชีพ สมัครที่ Super Model Networks ศูนย์ สอง เก้า สี่ ห้า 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 ศูนย์ ศูนย์